เทพไททวงค่าป่วยการอสม หลังรัฐบาลอนุมัติผ่านมาสามเดือน แต่ยังไม่ได้รับเงิน สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่น่ารัก ที่รับฟังข่าวสารในช่องปุ้ยจ๋าทุกท่าน ก็มาพบกับปุ้ยจ๋าเช่นเคยนะคะ ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ และในวันนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็มาพร้อมกับข่าวสารความคืบหน้าของการจ่ายค่าป่วยการให้อสมนะคะ จะมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารปุ้ยจ๋าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องปุ้ยจ๋าด้วยค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆ กดไลค์กดแชร์ออกไปถ้าเป็นประโยชน์นะคะ ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายเทพไทเสนพงศ์ สสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ก็ได้กล่าวว่า จากการลงพื้นที่พบว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม ยังทำหน้าที่ป้องกันการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเข้มแข็งตามปกติ แม้ว่าสถานการณ์จะดีขึ้นมากแล้วก็ตาม ไม่ยอมให้การตกอย่างเด็ดขาด ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม ควรแก่การยกย่องในฐานะด่านหน้าในพื้นที่ชนบท โดยรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เพิ่มค่าตอบแทนขึ้นมาเป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาท ตนจึงได้เสนอปรับค่าตอบแทนอสมเป็นเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ตอบรับข้อเสนอดังกล่าว ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรแล้ว ว่าจะจ่ายค่าป่วยการให้เพิ่มคนละ ห้าร้อย บาท จำนวน สิบเก้า เดือน ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจัดตั้งเป็นงบประมาณแผ่นดินในทุกปีต่อไป แต่ณจนบัดนี้อสมยังไม่ได้รับค่าป่วยการที่รัฐบาลจะจ่ายให้ในสามเดือนที่ผ่านมาในขณะที่กลุ่มอื่นๆได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลเกือบทุกคนแล้วจึงอยากเสนอให้รัฐบาลเร่งรัดดำเนินการโดยเร็วที่สุดเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับคนทำงานหนักอย่างอสม ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับข่าวสารพ่อแม่พี่น้องอสมนะคะที่ Puija ได้นำมาฝากในวันนี้นะคะและในวันนี้นะคะในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะพ่อแม่พี่น้องอสมก็จะได้รับเงินค่าป่วยการกันแล้วนะคะได้รับเงินกันอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอก Puija ด้วยนะคะ ซึ่ง Puija นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องอสมทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ Puija ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะถ้าหากผิดพลาดประการใดไป Puija ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่อง Puija ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามนะคะกดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆกดไลค์กดแชร์ออกไปถ้าเป็นประโยชน์นะคะ